วิธีติดตั้งพัดลมดูดอากาศนะครับ เมื่อเราเจาะรูเสร็จแล้วนะครับ เราก็นำแผ่นซีไลน์นะครับนำซีไลน์ไปยิง สองฝั่งนะครับ นี่ ลักษณะจะเป็นอย่างนี้นะครับ นี่ครับ เอาซีไลน์ไปยิงไว้ครับ นี่ครับ เดี๋ยวจะมีน็อตยิงนะครับสองฝั่ง ตรงข้ามกัน เจ๊ มามา ยิงยิงยิง นี่ครับ เอาซีไลน์ไปทำ ซัพพอร์ต ไว้นะครับ เพียงพอแล้ว แล้วก็สายไฟนะครับ ใช้สกรูดำนะครับยิง สกรูแบบที่ยิงฝ้า ติดตั้งคนเดียวได้ครับ เราก็จะยิงไว้สี่ตัวครับ ตรงข้ามกัน แล้วก็ปิด ปิดฝานะครับ จะมีช่องให้ใส่นะครับ ดูให้ดี บีบก่อนครับ นี่ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ติดพัดลมดูดอากาศโดยใช้ ซีไลน์เป็นซัพพอร์ตนะครับ